แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิชาจักรชัยกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าMUKKI
อายุวันเดือนปีเกิดครับ
อายุ 19 ปีค่ะ เกิดวันที่ 20 สิงหา 2546 ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคณะมนุษยศาสตร์
ปีอะไรครับ
สาขาภาษาจีนธุรกิจ ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
คิดว่านิสัยเราเป็นยังไงอะ
เป็นคนแบบขี้เล่นตลก
สิ่งที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเราคืออะไร
คิดว่าเป็นคนหยิ่งค่ะ แต่จริงๆก็คือเป็นคนที่เกรียนมาก
งานอดิเรกเราคืออะไร
งานอดิเรกของหนูก็คือเต้นกับร้องเพลงค่ะ
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ก็หนูเคยไปเป็นแดนเซอร์ให้กับคอนเสิร์ตของกามิกาเซ่ปาร์ตี้ค่ะ
เราเริ่มร้องเริ่มเต้นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มเต้นตอนม.1 ค่ะ แล้วก็เริ่มร้องตอนม.4 ค่ะ
อาชีพในฝันเราคืออะไร
อาชีพในฝันของหนูก็อยากจะเป็นศิลปินค่ะ
ไอดอลที่เราชอบคือใครครับ
ไอดอลที่หนูชอบก็คือเจนนี่แบ็คพิงค์ aespa แล้วก็ NCT ค่ะ
หนังที่เราชอบดูอะ
หนูเอาเป็นซีรีส์แล้วกันนะคะแบบชอบเรื่อง Extraordinary You ค่ะ
อาหารที่เราชอบกิน
หนูชอบต๊อกบกกีมากแบบอร่อยกินตอนไหนก็ได้
แล้วเราพูดได้กี่ภาษา
หนูพูดอังกฤษแล้วก็ไทยแต่จีนได้นิดหน่อยค่ะ
แต่เราเรียนเอกจีนป่ะ
ใช่
แต่จีนได้นิดหน่อย
ใช่
มันเลิศ <laughs> คำพูดติดปากเราคืออะไร
ว้ายเพื่อนหนูชอบพูดแล้วหนูก็เลยติดมาเวลาใครพูดอะไรมาหนูก็จะว้าย
อวัยวะที่ชอบที่สุดของตัวเองคืออะไร
ชอบตาค่ะ
เพราะอะไร
รู้สึกว่าแบบตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเออไม่ใช่
เวลาว่างชอบทำอะไร
เวลาว่างก็ชอบฟังเพลงค่ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตคืออะไร
หนูกลัวแมลงสาบมาก หนูเคยแบบเดินอยู่แล้วไปเหยียบมันแล้วมันไส้แตกใส่เท้า
มุมประจำเวลาถ่ายรูป
ชอบมุมนี้ค่ะ มุมซ้าย
บอกความเป็นตัวเองมาหนึ่งประโยค
เห็นหนูเงียบๆแต่หนูเกรียนมากนะคะ บ๊ายบาย